เงินเดือนไม่ขึ้นฟ้องได้ไหมครับคำตอบคือมีทั้งฟ้องได้และฟ้องไม่ได้นะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงพลอยสรุปให้ฟังใน LAWเคลียร์1นาทีค่ะ กฎหมายไม่ได้กำหนดนะคะว่านายจ้างจะต้องขึ้นเงินเดือนให้ลูกจ้างทุกปี แต่ที่สำคัญเลยคือค่าจ้างนั้นจะต้องไม่น้อยกว่าค่าจ้างขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนด ถ้าน้อยกว่าอันนี้คือผิดแน่นอน ลูกจ้างสามารถไปเรียกเงินคืนย้อนหลังได้นายจ้างจะต้องจ่ายให้ครบตามค่าจ้างขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนด แล้วก็ดอกเบี้ย 15% ต่อปีด้วย แต่อายุความ 2 ปีนะคะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งถ้านายจ้างกำหนดในสัญญาจ้างไว้แน่นอนนะว่าจะมีการปรับขึ้นเงินเดือนให้ปีหนึ่ง 10% หรือว่าหลังจากผ่านทดลองงานเนี่ยจะมีการเพิ่มเงินเดือนให้อีก 2,000 บาท อันนี้ถือว่าเป็นสภาพการจ้าง เป็นสัญญาที่นายจ้างจะต้องทำตาม ถ้าไม่ทำตามก็ถือว่าผิดนะคะ ลูกจ้างก็มีสิทธิ์ฟ้องได้ ดังนั้นต้องไปดูนะคะ ถ้าค่าจ้างของเราไม่ได้น้อยกว่าค่าจ้างขั้นต่ำแล้วก็ไม่ได้มีกำหนดในสัญญาว่าจะต้องมีการปรับขึ้นเงินเดือน อันนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะ ส่วนกรณีที่มีกำหนดในสัญญาจ้างว่าจะต้องปรับขึ้นเป็นจำนวนเท่าไหร่ อันนี้ถ้านายจ้างไม่ปรับก็ถือว่าผิดกฎหมายค่ะ รู้กฎหมายแรงงานใน1นาทีฝากติดตาม LAWเคลียร์ด้วยนะคะ